สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆแล้ว แต่ผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย เผอิญผมเข้าไปเห็นในเน็ต พอดีว่ามีไข่ออนเซ็นนะครับ ขึ้นมา ไข่ออนเซ็นก็น่ากินมากเลยอ่ะ ดูดิ แต่วันนี้ผมก็จะมาทำเองนะครับ แล้วก็จะมาสอนคุณผู้ชมทุกท่านมาทำด้วยกันด้วยนะครับ ไปเริ่มดูกันเลยครับ วิธีทำก็ง่ายมากเลยนะครับ อย่างแรกก็ใส่น้ำหนึ่งลิตร ต่อมาก็เปิดไฟแล้วก็ปิดฝาครับ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไข่ลงไปแช่เป็นเวลา สิบ นาทีนะครับ แต่ว่าผมไม่มีนาฬิกาจับเวลาเลย นาฬิกาข้อมือก็ไม่มี แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ความรู้ฟิสิกส์ที่เรียนมานะครับ จับเวลาให้ดู เนี่ยครับทุกคน อันนี้คือนาฬิกาจับเวลาของผมเอง โดยผมจะใช้ความรู้เรื่อง simple harmonic นะครับ มาจับเวลา โดยจะใช้คาบการเคลื่อนที่อยู่ สอง วินาทีนะครับ คาบการเคลื่อนที่คืออะไร ก็คือเวลาที่ใช้ไปกลับครับ หนึ่งรอบ เนี่ยครับ เดี๋ยวเริ่มนับด้วยนะครับ เริ่มไปกลับแค่นี้ใช้เวลา สอง วินาทีนะครับ ดังนั้นผมจะต้องไปกลับอยู่ สามร้อย รอบนะครับ สามร้อย รอบก็เป็น หกร้อย วินาทีนะครับ ก็จะได้ สิบ นาที ซึ่งผมสามารถเอาไปจับเวลาในการแช่ไข่ออนเซ็นของผมได้นะครับ โดยเราจะต้องคำนวณว่าเชือกเนี่ยมันต้องยาวเท่าไหร่ถึงจะไปกลับได้ สอง วินาทีพอดี โดยขึ้นสมการตรงนี้ t เท่ากับ สอง พาย รูท L ส่วน G นะครับ t ก็คือคาบของเรา เราต้องการ สอง วินาทีก็เอา สอง เข้าไปใส่เลย สอง พายมันคูณอยู่ย้ายลงไปหารตรง t ตรงนี้ จากนั้น รูท L ส่วน G นะครับ L ก็คือความยาวเชือกตรงนี้ เราต้องการจะหาติดตัวแปรไว้ก่อน รูท G ก็เป็นค่าคงที่นะครับ ความเร่งโน้มถ่วงของโลกย้ายขึ้นไปคูณเลย ก็คือ รูท เก้าจุดแปด เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับ จากนั้นวงเล็บปิด ยกกำลังสองเพื่อต้องการหา L ออกมานะครับ ได้เท่าไหร่ครับ L เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้า เมตร หรือ เก้าสิบเก้า เซนนั่นเองนะครับ ใช่ไหม ดังนั้นผมก็ต้องใช้เชือกตรงนี้ยาว เก้าสิบเก้า เซน เวลาไปกลับเนี่ย มันจะได้ สอง วินาทีพอดี หนึ่ง สอง สาม สามร้อยรอบนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ถ้าผมนับไม่ผิด ตอนนี้มันครบ สามร้อย รอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ออกมา เดี๋ยวเราไปตอกไข่กันดูว่าเป็นไข่ออนเซ็นไหม ไปเลยกันเลยครับ นี่นะครับ นี่ก็คือไข่ไก่ที่เราไปต้มมาเมื่อกี้นะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนลูกนะครับ ผมซื่อสัตย์นะครับ เฮ้ยร้อน เดี๋ยวเรามาตอกดูกันเลย โอ้ย ร้อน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  ไข่ ไข่ออนเซ็นนะครับ ไข่แดงจะแข็งแข็งนิดหน่อยนะครับ แต่ไข่ขาวยังจะเป็นน้ำอยู่นะครับ นี่นะครับ ซึ่งผมชอบความสุกระดับนี้นะครับ สำหรับใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ และนี่แหละครับ ฟิสิกส์ ใครกันที่บอกว่าเรียนไปแล้วไม่ได้ใช้